ครับท่านผู้ชมครับ รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตร วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านไร่บวกบง อยู่ที่ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในแปลงปลูกลำไยของบุคคลสำคัญที่เราถือว่าเป็นเซียนเกษตรที่ปลูกลำไย มีบทบาทมากมายกับพี่น้องที่ปลูกลำไยอยู่ในที่ดอยหล่อเนี่ยนะครับ และยังมีบทบาทไปถึง ภาคการเกษตรในส่วนของ จังหวัดเชียงใหม่เลยด้วยซ้ำไปนั่นคือเรื่องของสภาเกษตรที่จังหวัด แล้วก็ดูแลประจำอยู่ที่อำเภอดอยหล่อครับ เราอยู่กับเซียนเกษตรที่ชื่ออาจารย์พหลเสนจีครับ สวัสดีครับอาจารย์พหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลุงชัยครับ
โอ้โห วันนี้ เห็นต้นลำไยอาจารย์พหลแล้วมันดูมัน งามจัง แล้วดูความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยนะครับ สีสันของใบขนาดของใบความเงามันของใบ มันสมบูรณ์ได้ขนาดนี้เลย อาจารย์มีการดูแลยังไงครับนี่ครับ
ครับเริ่มแรกส่วนใหญ่ก็ต้องดูจากดินมีการให้ปุ๋ย
อืม
ให้น้ำเนาะ
อืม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 
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ
นะของไอ้สิ่งมีชีวิตทั่วๆไป
นะ
อันแรกคือน้ำอันที่สองก็คือธาตุอาหารที่เราเพิ่มเติมให้กับดิน
ครับ โอ้โห นี่คือถือว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญ อาจารย์ผลมีอะไรอยากแนะนำพี่น้องเกษตรกรที่เขาปลูกลำไยแบบนี้บ้างครับ
ครับผม คือธรรมดานะมันก็ต้องมีการเตรียมเนาะเตรียมหาความรู้เตรียมดินของเราเป็นดินประเภทอะไร
ครับ อืม เออ
ปลูกแล้วลำไยถ้าเราปลูกไปนะต้นมันจะทรงสูงแค่ไหน
ครับ
มีความอุดมสมบูรณ์ยังไง
อ่า
ถ้าเป็นดินไม่ดีเราก็ต้องมีการให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารให้กับดิน
อืมอืมเดี๋ยวนี้หลักๆ หลายคนก็บอกโอ้ยไม่ต้องห่วงสาดไปเลย เคมีง่ายดี
ตัวนี้ก็จะเน้นทางด้านอินทรีย์ครับเพราะพวกไม้ยืนต้นมันเป็นต้องใช้เวลานาน
อืมอืม ครับ เออ
เนาะ
ใช่ใช่
ในการเติบโตใช้เวลาอายุนานเป็นไม้ยืนต้นพวกนี้ สำคัญก็คือต้องให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์
อืมถ้าดินอุดมสมบูรณ์เราเลือกพันธุ์ที่ถูกต้องเหมาะสมกับดินแล้วเนี่ย ลำไยที่ปลูกเนี่ยตั้งแต่เป็นต้นกล้าจนกระทั่งมันเริ่มออกช่อที่เห็นเนี่ยนะโอ้โหมันเยอะไปหมดเลยทำไมบางสวนมัน
ครับผม
เดี๋ยวมันไม่เห็นมีช่อแบบของอาจารย์
ครับผม ก็เริ่มแรกนะฮะหลังจากปลูกก็อยู่ที่การดูแลรักษาเหมือนกันบางคน 3 ปีบางคน4
ครับ อ่า
ปีถึงจะเห็นผลผลิต
เออ
แต่ที่ท่านเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ลำไยในฤดู
โอ้
มันผิดธรรมชาติคือเขาเรียกว่าเป็นการทำลำไยนอกฤดู
เหมือนบังคับให้เขาออกมาก่อน
บังคับให้เขาออก
เพื่ออะไรครับเหมือนไปฝืนธรรมชาติเขาแล้วมันจะได้ผลเหรอครับ
ครับอันนี้ก็คือเริ่มแรกก็คือถ้าลำไยถ้ามันออกในฤดูกาลตามธรรมชาติเนี่ย
อ่า
มันจะมีปัญหาหนึ่ง เรื่องแรงงานในการเก็บผลผลิต
โอ้ เออ
สองเรื่องตลาดเรื่องราคา
อืม
นะต้องไปแย่งกันขายดังนั้นก็เลยหันมาทำลำไยนอกฤดู
ครับ ครับ อืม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 
ที่จริงการทำลำไยฤดูก็ไม่ใช่ของง่ายและก็ไม่ใช่ของยากเกินไป
อ่า เออ
นะถ้าเราคิดเราจะทำนอกฤดูเราต้องไปหาความรู้ก่อน
ครับ
ที่สถาบันการศึกษาอย่างเช่นมหาวิทยาลัยแม่โจ้
อืมอืมอืมถ้าภาคการเกษตรก็จะต้องที่แม่โจ้เป็นหลักครับ
เนาะ ครับผม หลังจากที่เราไปหาความรู้มาเราก็มาใช้ความรู้นะเอามาใช้กับสวนของเรา
อืม
ถ้าเราคิดจะทำนอกฤดูนะครับ
เออ
เราก็ต้องมา ตัดแต่งกิ่งของเราก่อน
ช่วงไหนครับที่เขาเริ่มทันกันประมาณเดือนไหนมันเกี่ยวข้องกับฝนฟ้าฤดูกาลยังไงครับอาจารย์ผล
ส่วนใหญ่มันไม่นั่นแหละครับ
ครับ
ทำได้ทุกเดือน
โอ้
แต่อยู่ที่เราจะเตรียมยังไงให้มันได้ตามนั้น
อ่า
สมมติว่าเราจะทำเริ่มทำเรามีการตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วจะให้สมบูรณ์จริงๆน่ะ
อืม
จะต้องมีทำให้ลำไยมันแตกใบก่อน
อืม
ใบชุดที่หนึ่ง
เออ
นะชุดที่สอง
อืม
ชุดที่สามมีวิธีการทำยังไงให้ลำไยมันเกิดการสะสมอาหาร
ครับ อืม
พอมันแตกใบชุดที่สามเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มีการบังคับมัน
อืม
นะบังคับให้มันออกช่อให้มันติดผลนอกฤดูกาลนะ
อืม อืมอืม
อย่างของผมก็มีหลายสวนนะบางสวนก็เพิ่งช่อ
ครับ เพิ่งจะออกมา
บางสวนก็เพิ่ง
เออ
จัดบาน
กะ บานดอก
เริ่มติดผล
โอ้
นะบางสวนก็เป็นลูกละติดลูกละ
บางส่วนก็ เป็นลูกโอ้
นะครับ
เออเออเออเมื่อกี้นี้เดินผ่านแวบๆมาขอโทษ
ครับผม
เห็นถุงปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
ครับผม
อันนี้คือที่อาจารย์ผลใช้เขา
ครับผมที่ใช้นะครับ
ที่พูด ถึงปุ๋ยอินทรีย์เมื่อสักครู่เนี่ยนะ
ครับผม
แล้วไปรู้จักเขาได้ยังไงครับเนี่ย
ก็จากการแนะนำฮะจากการแนะนำทางสำนักงานเกษตรบ้างหรือจากทางร้านค้าบ้าง
ฮะ โอ้ทางผู้แทนที่เข้ามาแนะนำแล้วตอนนั้นอาจารย์ผลเชื่อเลยเหรอครับว่าเอ้ยโอ้มันดีเหรอ
ครับผม ก็ แปลกใจเนาะแปลกใจตรงที่ว่าเอ๊ะปุ๋ยเนี่ยทำไมกระสอบมันโตกว่าเพื่อน
อ่า โอ้
น้ำหนักเท่ากับเขา
<laughs> เออ50 โลเนี่ยนะ
50 โลเหมือนกันแต่ทำไมตรงนี้มันไอ้กระสอบมันโตกว่า
เออเออเออ อาจารย์สังเกตยังไงครับ
ก็คือถ้าเป็นปุ๋ยทั่วๆไป50 กิโลก็กระสอบมันก็
มาตรฐาน
มาตรฐานแต่นี่ทำไมมันโตเขา
เออ เออ
มันพิเศษยังไง
เออเข้าท่า
ก็แสดงมันมีปริมาณธาตุอาหารเยอะ
อืม
ก็คือมีอินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆนี่มันจะมากกว่าโดยทั่วไป
ทั่วๆไปก็อาจจะเป็นหินกรวดดินทราย
ครับผมให้มันได้ให้ได้ปริมาณน้ำหนักครับ
แล้วก็ธาตุอาหารก็ว่าไปตามกฎหมายที่ควบคุมไว้แค่นั้นเอง
ครับผม ครับผม
แต่พอเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรอาจารย์สังเกตว่าถุงมันใหญ่ขึ้น
ถุงใหญ่ขึ้น
แล้วอาจารย์ตามไปพิสูจน์ยังไงฮะไปเห็นระบบการผลิตหรือว่าวัตถุดิบเขาเตรียมยังไงอะไรยังไงครับ
ก็ หลังจากที่มีข้อสังเกตนะ
ฮะ
ก็ไปศึกษาจากในบัวชัวของทางบริษัทก่อน
เออ ครับ
นะว่ามันแตกต่างตรงไหนเสร็จแล้วก็ตามไปดูที่บริษัทซึ่งทางเขาจัดให้ไปดูว่าไปดูว่าการทำปุ๋ยเนี่ยมันจริงอย่างที่คุยไหม
อืม อืม เออ
วัตถุดิบใช้อย่างนั้นจริงไหม
โอ้
นะก็ไปเห็นก็ เขาทำจริง
ชัดเจนเลย
ชัดเจน
หมายถึงเขาเปิดโรงงานให้ดูเลย
ครับผมสามารถสอบถามในทุกส่วนเลยที่เราสงสัย
โอ้โห หลังจากช่อแบบนี้แล้วไปสู่ระยะการบานดอกนี่นานเท่าไหร่ครับ
ก็หลังจากเห็นช่อไปถึงมันบานและติดผลก็ใช้เวลาอีกประมาณ2 เดือน
อีก2 เดือน
ครับผม
อยากดูแล้วอะ
ครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันก็ได้ครับ
พาไปดูหน่อย ไปกันดูเนาะ
ครับผม
ไปท่านผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวไปพร้อมๆกันกับอาจารย์ผลเนี่ยอยากไปเห็นเหมือนกันว่าจากสภาพช่อแบบนี้แล้วอาจารย์ผลใช้เวลาประมาณ60 วันหรือ2 เดือนมันเริ่มบานดอกแล้วก็ติดเป็นหัวแมงวันเป็นหน่วยเล็กๆออกมา ไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรไปครับ
ครับผม พอเริ่มเห็นดอก
อ่า
ปุ๊บนะ
ครับ
ถ้าการดูแลรักษานะเขาก็จะให้พวกฮอร์โมนพวกยาฆ่าแมลงก่อนไม่ให้
ฮะ โอ้
ไม่มีหนอนมีอะไร
เอ้าผมได้ยินเสียงพมรผู้พึ่งหึ่งไปหมดเลยเนี่ย
นั่นก็โดยธรรมชาติครับ
ครับ
เป็นผึ้งซึ่งมาหาน้ำหวานจากเกสรของดอกลำไย
อยากให้ผู้ชมได้กลิ่นบ้างยังโอ้อาจารย์ไปเขย่ามันก็หลุดหมดดิ
ครับผม ไม่เป็นไรครับตรงนั้นเป็นดอกตัวผู้
อ๋อหมายถึงยังไงมันก็ต้องหล่นอยู่แล้ว
นะครับ ธรรมชาติโดยธรรมชาติมันก็หล่นอยู่แล้ว
โอ้โอ้โอ้ครับครับ
แล้วตรงนี้จะเห็นว่ามันมีลูกเล็กๆแล้ว
โอ้เริ่มติดหน่วยออกมาแล้วเป็นหัวแมงวันแล้ว
เริ่มติดแล้ว จะให้มันดอกมันร่วงแล้วก็เห็นผลถึงจะเริ่ม
เริ่มบำรุงบำเรอเขาต่อไป
ครับ จะเอาฮอร์โมน
ถึงว่ามีผึ้งมาด้วย
ครับผม
แสดงว่ามันไม่มีสารเคมี
ครับผม
โอ้โหนี่เองโอ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ปล
้ ครับครับ
อดจากสารเคมีทุกอย่าง
อาจารย์ผมอยากไปเห็นไอ้ที่มันออกเป็นเม็ดตุ้มๆแล้วเนี่ย
มีครับมีครับมี
มีอยู่นะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูไอ้เม็ดตุ้มๆนี่กัน
ครับผมครับผม
ไป โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
เนี่ยนับก็ใช้เวลาประมาณ5 เดือนกว่าละ
5 เดือนกว่าแล้ว
เหลืออีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะได้เงินละ
เก็บขายได้แล้ว
เก็บขายได้ละ
รวมเวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับอาจารย์ผล
ประมาณ 6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่า
นะครับแต่ช่วงนี้ถ้ามันผ่านหนาวไปอีกช่วงมันจะยืดเวลาไปนิดหนึ่ง
โอ้โห โอ้ประมาณสักเท่าไหร่ฮะสัปดาห์2 สัปดาห์
ใช้เวลาประมาณ6 เดือนครึ่ง
โอ้
แต่ถ้ามันหนาวมันก็จะล่นไปอีกประมาณ7
ฮะ
เดือน
โอ
7 เดือนก้ว่านิดหน่อย
ก็คือช่วงจังหวะของเขา
ครับผม
ครับ ถ้าปริมาณมันไม่เยอะนัก ราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อย แต่ถ้าทุกคนแห่กันออกมา <laughs> เป็นธรรมชาติราคาก็ต้องลดลง
ก็เป็นธรรมชาติอ่ะ ครับผม
นะเป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเซียนเกษตรต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแต่เหนือกว่าคำขอบคุณอีกสักหน่อยหนึ่งท่านประธานเจ้าที่บริหารนะครับได้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรขนาด5 กิโลกรัมเพื่อนำมาเป็นเหมือนเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการอยากจะทดสอบทดลองใช้หรือพี่น้องคนเมืองที่อยู่ตามบ้านแล้วต้องการจะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไว้กินเองเล็กๆนะครับเป็นขนาด5 กิโลกรัมเอามาทดสอบทดลองใช้กันดูก่อนแล้วจะรู้ว่านี่คือคุณค่าของคำว่าปุ๋ยอินทรีย์งั้นตอนนี้ขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้อาจารย์มงคลหน่อยนะครับนะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรถุงน้อยขอบพระคุณครับอาจารย์มงคลครับที่ให้ข้อมูลกับเราวันนี้เนาะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
ขอบคุณครับขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงเป็นที่พึ่งของพี่น้องเกษตรกรเราเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคร
ครั
บขัอบคุณครับ
บขอบคุณครับ